ส่วนข่าวต่อไปนะครับเราจัดมาเอาใจคนที่ชื่นชอบการวาดการ์ตูนโดยเฉพาะครับกับการประกวด PTT Comic Contest จัดต่อเนื่องมาปีนี้เป็นปีที่ 5 แล้วครับ
เป็นอีกหนึ่งเวทีที่เปิดโอกาสให้เยาวชนไทยได้แสดงศักยภาพอย่างต่อเนื่องค่ะ การประกวด PTT Comic Contest ที่จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 5 แล้ว เพื่อค้นหาสุดยอดนักวาดการ์ตูนหน้าใหม่ โดยปีนี้จัดภายใต้แนวคิด Energy Eureka พลังงานท้าทดลอง เพราะต้องการสร้างความเข้าใจเรื่องการใช้พลังงานอย่างรู้ค่าแก่คนรุ่นใหม่ ผ่านการสื่อสารในรูปแบบการ์ตูนที่เข้าใจง่ายค่ะ และเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ง่ายขึ้น จึงมีการจัดกิจกรรมเวิร์กช็อป 4 จังหวัด คือกรุงเทพ ขอนแก่น เชียงใหม่ และสงขลา ที่สำคัญผู้ชนะการประกวดจะได้โชว์ฝีมือในนิตยสาร A Day ด้วยละค่ะ
การจัดประกวดครั้งนี้นะครับ ประการแรกคือทำให้เกิดเวทีนะครับที่ทำให้นักวาดการ์ตูนนี่ตื่นตัวนะครับแล้วก็จะเห็นว่ามันเพิ่มปริมาณจำนวนผู้ที่สนใจมีมากขึ้นเรื่อยๆ ข้อที่ 2 คือ นักการ์ตูนที่แจ้งเกิดในเวทีนี้หรือชนะตรงนี้เขาจะมีพื้นที่ในการที่ได้แสดงออกโดยที่เขาสามารถที่จะวาดการ์ตูนไปลงในหนังสือ A Day เนี่ย1 ปีเต็มๆก็ทำให้เขาเนี่ย เป็นศิลปินทางด้านนี้ขึ้นมาได้ แล้วก็เราสร้างขึ้นมาทุกปีนะครับ
โดยการประกวดครั้งนี้นะคะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือระดับนักเรียนมัธยมศึกษาอายุ 13-18 ปี และนักศึกษากับบุคคลทั่วไปอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้สนใจส่งผลงานเข้าประกวดได้ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนี้ถึง 31 สิงหาคมค่ะ
เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบการวาดการ์ตูนก็ไม่ควรพลาดกิจกรรมนี้นะครับส่วนตอนนี้เดี๋ยวพักกันก่อนครับ
ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาดูบรรยากาศงานเปิดตัวหนังเรื่อง Aloha ที่ลอสแองเจลิสกัน
เมื่อคุณพูด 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 นี่เลย Fisherman's Friend น้ำผึ้งผสมเลมอนใหม่ หอมน้ำผึ้งหวานอมเปรี้ยวเลมอน